เควันนี้ก็อยากจะมาแชร์ ขอตั้งชื่อหัวข้อว่า มาตาลดา พาเรียนรู้นะครับ ก็โอเคแน่นอนช่วงนี้กำลังฮิตเลยนะครับ มีสองคำก่อนละกันใน keyword ของสิ่งที่อยากจะมาแชร์ ก็คือมาตาลดาก็คือละครที่น่าจะเพิ่งจบไปแล้วก็ มีกระแสพอสมควรว่าเอ๊ะน่าสนใจนะครับเขาเรียกว่าเป็นละครน้ำดี แล้วท่อนหลังที่ผมเอามาขยายมาตาลดา ก็คือพาเรียนรู้ ก็คืออยากจะมาแชร์ว่าเขาพาเรียนรู้เรื่องอะไรบ้างในนี้ ซึ่งน่าสนใจนะครับ เขาเรียกว่าเป็นหนังน้ำดีแล้วกัน คราวนี้แน่นอน เขาเรียกว่า แรงบันดาลใจในการพูดเรื่องนี้ก็คือดูละครเมื่อวานเริ่มดูรวดเดียวไปหลายตอนเลยระหว่างที่อยู่ที่บ้านนะครับ มีโอกาสได้ดู ก็ทำให้เข้าใจแล้วก็รู้แล้วว่าโอเคละครเรื่องนี้เป็นยังไง เดี๋ยวผมจะบอกว่า spoil ก็ไม่ได้ spoil เนื้อเรื่องนะครับ แต่ว่าอาจจะ spoil ความเป็นไปของตัวละคร แล้วก็ความน่าสนใจในละครเรื่องนี้ก็อยากให้ ทุกคนได้ดู พูดเลยว่าทุกเพศ ทุกวัย ทุก เขาเรียกว่าอะไรอะสถานะเลย ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายาย พี่น้องเพื่อนแฟน แล้วก็ LGBT ทุกท่าน อันนี้สำคัญนะครับ ก็ต้องดู มาเริ่มตรงที่ผมอยากจะแชร์ก็คือตรงตัวมาตาลดาเองเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงนะครับ ผมอาจจะไม่ลงรายละเอียดเพราะว่าทุกคนอาจจะทราบอยู่แล้วว่าตัวละครเป็นยังไง แต่อยากจะบอกในมุมมองว่าเขาเกิดมาอยู่บนปัญหา นะฮะ อยากจะเอามาเปรียบเทียบกับทุกคน ซึ่งแน่นอนว่ามันต้องอยู่กับปัญหาบางทีอยู่ปัญหาตั้งแต่เกิดเลย อย่างตัวละครตัวเนี้ยมาตาลดาเองเนี่ยเขามีคุณพ่อซึ่ง อาจจะเป็น LGBT ซึ่งมันไม่ได้ผิดอะไรนะฮะแต่ก็ยอมรับว่ามันเป็นปัญหาในสังคมไทยบ้างกับบางกลุ่มบ้าง และยิ่งบางประเทศแล้วเนี่ยยิ่งเป็นปัญหาใหญ่เลย ซึ่งเราก็ยังต้องยอมรับว่ามันยังเป็นปัญหาอยู่บ้าง แล้วเราก็พยายามแก้ไข นะเราปรับปรุงอะไรใครไม่ได้แต่เราต้องเริ่มจากตัวเองที่ทำความเข้าใจกับเขาก่อนพูดง่ายๆว่าเด็กคนนี้โตขึ้นมาบนปัญหา แต่ว่าเขาอยู่กับปัญหาซึ่งมีคุณพ่อซึ่งแข็งแรงมากในจิตใจที่ดีงาม แล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำให้เขาเป็นเด็กที่ดีใจดีกับคนอื่น มันเหมือนกับว่าคุณพ่อเขาได้รับการ ใจร้ายจาก เขาเรียกว่าอะไรอากงหรือคุณตาใช่ไหมมาฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่ใจร้ายกับลูกหรือไม่ใจร้ายกับคนอื่นเช่นกัน ก็เลยมันเหมือนกับเป็นสิ่งที่ผมเคยเล่าเหมือนกันนะบางทีเราโดนอะไรมาหนักๆเราไม่อยากให้ไอ้สิ่งที่เราโดนไป ส่งต่อไปให้ใครเราก็พยายามจะเอาบทเรียนตรงนั้นนะมาแล้วก็ไม่ทำนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่ง ซึ่งคุณพ่อก็สอนมาตาลดาได้ดีมาก จึงทำให้เขาโตขึ้นมาอย่างน่ารัก แล้วก็เป็นคนมองโลกในแง่ดี และก็คิดบวก อันนี้สำคัญมากไอ้คำว่ามองโลกในแง่ดีและคิดบวก ซึ่งมันทำยากมากๆ แล้วก็ถ้าเรามาดูตัวละครตัวเนี้ยจะทำให้เราเข้าใจว่าไอ้การที่มีคุณสมบัติแบบนี้มันทำให้ชีวิตดีนะ ผมว่าเป็นส่วนใหญ่ แม้บางทีจะต้อง เขาเรียกว่าอะไร ฝ่าฟันกับความลำบาก ฝ่าฟันกับความเข้าใจที่แตกต่างของคนอื่นว่า เอ๊ะทำไมยูคิดอย่างนั้น อะไรมันจะโลกสวยอะไรอย่างนี้ แต่เขาก็จะผ่านชีวิตด้วยดี ในระหว่างเดียวกันซึ่งมองไป ทางฝั่งพระเอก ซึ่งเกิดมามีความดูเหมือนมีความพรั่งพร้อมในเรื่องฐานะในเรื่องทุกอย่างนะฮะ แต่ว่ามันก็มีความ strict ของคุณพ่อของเขา ซึ่งคุณพ่อเขาก็พื้นฐานดี จิตใจดี สามารถเป็นตัวอย่าง พูดง่ายๆเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในสังคม ให้คนอื่นรับทราบได้ว่า เฮ้ย เขามีพ่อที่ดีงามนะ แต่ในระหว่างเดียวกันเขากลับมาสอนลูก มาบีบบังคับลูกให้เกิดมา แล้วผมก็ยังแซวกันในครอบครัวตอนดูนะว่า คุณหมอคือพระเอกเล่นเป็นคุณหมอในหนังเรื่องมาตาลดาใช่ไหมฮะ ผมยังบอกเลยสิ่งแรกที่คุณหมอต้องไป คือต้องไปหาจิตแพทย์ก่อนนะครับ อันนั้นเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าในหนังมันจะแสดงให้รู้เลยว่า คุณหมอซึ่ง มองจากคนภายนอกมีความพรั่งพร้อมทั้งครอบครัวทั้งหน้าตาทั้งการงาน ทั้งทุกอย่างนะฮะแต่ในใจลึกๆเขาว่ามันมีปัญหาอยู่ภายใน บางทีเขาต้องใช้ วิธีการของเขาเป็นการส่วนตัวเองในการแก้ปัญหาจิตใจของเขา และเขาก็บางทีเขาก็ไม่ได้เรียนรู้อะไร นอกจากวิชาการซึ่งจะต้องใช้ชีวิตอย่างดีเนียบสะอาด จนบางทีเขาไม่รู้เลยว่าไอ้แค่อาหารบางอย่าง ซึ่งมันปรุงได้อร่อย หรืออาหารบางอย่าง ซึ่งมันอาจจะมองแล้วไม่ค่อยเป็นประโยชน์นะแต่ทานแล้วมันอร่อย มันมีชีวิตมันดีนะครับ หรือบางทีเรื่องง่ายๆ แค่การเลี้ยงสัตว์เลี้ยง ซึ่งเขาโดนกดข่มมาตั้งแต่เด็ก เขาแค่ได้มีโอกาสจากนางเอกได้บอกว่าคุณสามารถทำได้ คุณให้อภัยตัวเองได้ แล้วคุณก็ใช้ชีวิตกับตัวเองให้มีความสุขได้ บางทีแค่นี้ฮะเรื่องง่าย ๆ มันก็ทำให้คนคนหนึ่งที่ดูพรั่งพร้อมเนี่ย แต่ว่าไม่มีความสุขกลับมามีความสุขได้ง่าย ๆ ประมาณนี้นะผมก็อยากจะแชร์ให้เล็ก ๆ น้อยๆแต่ก็เป็นหนังที่ดีแล้วก็คงจะดูต่อไม่แน่ใจว่ามีกี่ episode แต่เชื่อว่าในมุมมองแต่ละอันของตัวละครเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนข้างบ้าน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพี่น้อง ซึ่งมาเกาะเกี่ยวกันเป็นเนื้อเรื่องเนี่ยมันคงจะทำให้มีรสชาติ และที่สำคัญที่สุดคือหัวใจ keyword ของหนังเรื่องนี้ผมคิดว่ามันคือ มุ่งหมายทำให้สังคมเข้าใจกันมากขึ้น แล้วก็ดีขึ้นนะครับ สุดท้ายก็อยากจะให้ดูวิว แล้วผมก็เองก็ขอขอบคุณ กับทุกอย่างกับชีวิตนะที่วันนี้ได้ตื่นเช้าขึ้นมาได้ยังมีแรงออกกำลังกาย แล้วก็ได้ดูวิวสวยๆนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีนะครับ แล้วก็ ฝึกไปด้วยกันกับการ คิดบวกแล้วก็มองโลกในแง่ที่ดีนะครับ